ค่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้โนตจะมารีวิววิก lace wig เนาะวิกที่หลายๆคนถามถึงอะไรเงี้ยทั้งในเพจใน Facebook อะไรเงี้ยว่าอยากให้รีวิวให้ดูวันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะแบบรวดเร็วเนาะ lace wig คือวิกที่เป็น ด้านหน้าเป็นตะข่ายเหมือนลูกไม้นะคะ lace ที่แปลว่าลูกไม้อะ เนี่ยก็จะเป็นช่วงตะข่ายจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะ แล้วก็มันจะมีตารางเล็กๆเนี่ยนะคะคือเขาจะใช้ผมทีละเส้นทอลงไปไล่จากข้างบนนี้ก็จะเป็นลายผมก็จะบางๆใช่ไหมคะก็ไล่ไปทึบแล้วก็ไปต่อกับวิกข้างในเลยเวลาใส่จะเนียนมาก เนียนขั้นสุด เนาะแต่ว่าคือเราใส่ได้ไม่เนียนมากเพราะว่าเรามีลายผมให้ดูลายผมก่อน เนี่ยถ้าคนมีลายผมเยอะอ่ะแล้วใส่สีอ่อน จะไม่ค่อยเนียนนะแต่ถ้าเป็นสีเข้มก็คือโอเคมากเพราะมันจะเหมือนลายผมจริงๆหรือใครใส่แบบพวก โคนดำหรือเป็น ombre อะไรเงี้ยก็จะเสมือนจริงมากกว่าเนาะโอ้ยค่ะ เดี๋ยวก็อุปกรณ์อันดับแรกต้องมีวิกใช่ไหมคะนี่วิกผสมมาริลีนเนาะ วิกอันนี้หวีได้นะคะที่สั่งมานี่คือเป็นเกรดโอเคเกรดดี ยังไงนะคะแล้วก็หวีได้ เซ็ตได้ตามปกติอะไรเงี้ย แต่ว่าหวีผมหยิกก็ไม่อยากจะหวีมากเพราะเดี๋ยวลอนมันแตกนะคะถ้าลอนมันแตกต้องมานั่งจับลอนใหม่อ๋ออันดับสองนี่ค่ะเป็นถุงน่องแบบใส่หัว ลักษณะคล้ายถุงน่อง เอาไว้ครอบนี้นะคะแล้วก็เก็บผมเดี๋ยวในคลิปจะมีนะคะว่าใช้ยังไงคือไคลแม็ก เพราะถ้าเกิดใช้กิ๊บธรรมดามันจะไม่ค่อยอยู่นะมันจะไม่เลิศต้องใช้กิ๊บแบบนี้กิ๊บแบบที่ต่อผม ซื้อได้ตามร้านที่ขายที่ต่อผมนะคะก็จะมี ก็ไปซื้อมาอันใหญ่ๆหน่อยอย่าใช้อันเล็กมากก็คือ ในคลิปก็จะบอกว่า ใช้ยังไงนะคะแล้วก็สปิริตกัมบอกไปแล้วแล้วก็กิ๊บดำค่ะกิ๊บดำนี้เอาไว้ตอนเวลาเอาออก ก็คือใช้แอลกอฮอล์กับกิ๊บดำเนาะ การเอาออกเราจะไม่ได้อัดคลิปไว้นะเพราะว่าเราเอาออกในห้องน้ำไงก็คือการเอาออกบอกตอนนี้เลยก็คือจะฉีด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 ตรงโคนตรงที่เราติดกาวอะ่ะแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งประมาณสัก ครึ่งนาทีแล้วก็เอากิ๊บดำสอดเข้าไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเขี่ยออกนี้เขี่ยออกเขี่ยออกตามตะเข็บมันอะ ห้ามดึงออกนี้เด็ดขาดเพราะว่าลูกไอขอบตะข่ายมันจะยืดมันแล้วมันจะใส่ได้ไม่ทนนะคะเอาไปค่ะไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ค่ะเริ่มต้นด้วยการ ใช้วิกแคปนะคะวิกแคปจะเป็นลักษณะเหมือนถุงน่องเนาะแต่ว่าจะใหญ่หน่อยเพราะถ้าเกิดใช้ถุงน่องธรรมดาเนี่ยมันอาจจะ เล็กหรืออาจจะไม่พอดีนะคะวิกแคปจะเป็นลักษณะของทำมาเพื่อ ใส่กับหัวโดยตรงเนาะก็ใส่ไปเหมือนใส่หมวกอาบน้ำอะค่ะใส่เสร็จปุ๊บก็เก็บผมด้านหลังนะคะขมวดขึ้นไปยัดเข้าไปในถุงน่องเลยหรือถ้าใครต้องการความเป๊ะมากก็จะเปียเก็บแล้วก็ ใส่ก็ได้นะคะแต่ว่าวิธีนี้ก็โอเคคือ ไอตัววิกแคปเนี่ยมันจะช่วยให้ผมเรา แบนแล้วก็ กลมหัวเรากลมมากยิ่งขึ้นในการใส่วิกนะคะจากนั้นก็ใช้กิ๊บค่ะกิ๊บเนี่ยซื้อได้ตาม ร้านขายพวก hairpiece อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีขายเป็น วิกที่สำหรับใช้ต่อ hairpiece เนาะวิกอันนี้คือจะแน่นมากจะยึด กับผมกับวิก cap เนี่ยจะติดแน่นเลยวิกตัวนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้กิ๊บธรรมดาก็ได้นะคะ ก็ได้อยู่แต่ว่าเนี่ยคือจะแน่น จะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่เนาะนะคะ ก็ติดตามจุด นะคะโน้ตใช้5ตัว5จุดนะคะ ตรงกลางแล้วก็ขมับแล้วก็ตรง จอนนะคะ เนาะมาติดเสร็จปุ๊บ ก็มาเริ่มใส่วิกกันเลยค่ะ ค่ะเมื่อวิกเราได้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีลายมันจะมีผ้าลูกไม้ในเกินออกมาประมาณเยอะอยู่นะคะ ให้เราตัดออกสักประมาณ ให้เหลือประมาณ1เซนหรือ 1.5 เซนแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะอันนี้คือแล้วแต่ความชอบของโน้ตตัดออกเหลือไว้ประมาณ1เซนค่ะ นะคะ เมื่อเราใส่วิกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จับว่าอะไรมันควรจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย มันควร ไรผมตีนผมหรือจอนมันควรอยู่ตรงไหน ก็กะเอาตามนั้นตามความชอบนะอันนี้บางคนชอบเถิกบางคนหน้าผากเถิกอย่าได้หน้าผากแคบก็จัดแจงไปตามนั้นค่ะจากนั้นก็ทา Spirit Gum ค่ะทาลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จัดแจงขยับผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านหน้านะคะขยับผ้าตะข่ายให้มัน ในตำแหน่งที่มันโอเค จากนั้นก็ใช้ ถุงน่องค่ะ กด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 ไปบริเวณที่เราทากาวถุงน่องจะช่วยซับส่วนเกินออก แต่ว่าถุงน่องลดหมด ไม่ใช่หมดถุงน่องลดไม่มี ก็เลยใช้วิกที่ตัดออกไปด้านหน้านะคะ ตะข่ายที่ตัดออกไปด้านหน้า แตะแตะแตะแทนก็ถูไถได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เราก็ต้องจัดแจงว่า ตรงจอนมันควรอยู่ตรงนี้นะ ตรงนั้นนะอะไรเงี้ยเราก็ทาแล้วเราก็กด ไปในบริเวณที่มันควรจะเป็นเนาะตามความชอบอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อะบางคนแบบชอบหน้าผากกว้างบางคนชอบหน้าผากแคบก็ติดไปตามนั้นอะไรเงี้ย ค่ะจากนั้นก็ทำด้านซ้ายและทำด้านขวาแต่อันนี้เราไม่ได้ติดทุกจุดนะคือติดเป็นเฉพาะช่วงเพราะว่า ครั้งที่แล้วตอนวิก ทากาเรียเมื่อวิกแม่มังกรโอ้โหคือติดทุกจุดแล้วคือตอนเราออกคือโอ้ย ฝันร้ายเนาะก็ครั้งนี้ก็ติดการโชว์แล้วกันนะคะว่าติดตรงจอตอนนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่ามันควรอยู่ตรงไหนนะคะก็ติดไปแล้วก็เอาลูกไม้มาขยับ ขยับ ให้มันตรงจุด มันจะเลื่อนได้นะตอนแรกเราถ้ามันผิดจุดแล้วก็ดึงออกแล้วก็ติดใหม่เพราะกาวยังไม่เซ็ตตัวไง เห็นไหมคะนี่ก็จะเริ่มเนียนนี่ไอ้กาวนี่มันช่วยให้วิกมันเนียนขึ้นนะ ให้มันใสขึ้นตรงลูกไม้มันจะใสขึ้นตรงผ้าตะข่ายอ่ะ เห็นไหมคะเมื่อติดเสร็จก็ เป็นมารีเลย หวีได้ค่ะหวีจัดทรงด้านนงด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ากาว Spirit Gum นี่จะแน่นมาก สามารถเต้นได้แบบรุนแรงแกงไก่โดยที่มันจะไม่หลุด นะคะแล้วก็เซตไปเนาะโอเคค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการติดวิก แบบ เลสวิกนะคะวิกลูกไม้เนาะเป็นก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ ทักมาในคอมเมนต์ละกันเดี๋ยวหนูจะให้ Facebook ของคนที่โน้ตสั่งไว้ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการรีวิวครั้งนี้นะคะ คือมันเป็นอะไรที่เลิศไง เราก็ต้องรีวิวนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย